สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทายดวงกว้างๆนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ แต่ละลัคนาราศีดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนมิถุนายนปี 2568 นี้ ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆของคนลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้าง เดือนนี้คนลัคนาราศีมังกรช่วงของวันที่ 1 มิถุนายน จะมีอาการหงุดหงิดรำคาญใจกับเรื่องต่างๆได้ง่าย ส่วนช่วงของวันที่ 2 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน จะเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตไปกับเรื่องของการพบเจอผู้คนใหม่ๆ การเข้าสังคมใหม่ๆ และอาจจะได้มีการเดินทางที่มากขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามเมื่อพบเจอคนเยอะก็มักจะมีปัญหาตามมาอยู่เหมือนกัน เข้าข่ายมากคนมากความนั่นเอง และในเดือนนี้จะต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วย นอกจากนี้คนลัคนาราศีมังกรก็จะต้องระวังปัญหาที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรมได้รับการเปิดเผย จนทำให้คนลัคนาราศีมังกรจะต้องเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้นะครับ ส่วนเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่ 1 มิถุนายนการงานจะดี แต่ก็จะปวดหัวกับเรื่องของงานมาก ส่วนช่วงของวันที่ 2 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน เรื่องของงานอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก เพราะจะต้องเอาแรงกาย แรงใจ และเวลาไปทุ่มเทกับงานของคนอื่นๆ หรือคนลัคนาราศีมังกรจะต้องไปรับผิดชอบเพิ่มเติมในงานส่วนที่ไม่ใช่ส่วนของตนเอง จนทำให้งานในส่วนของคนลัคนาราศีมังกรเองนั้นเสร็จสิ้นไม่สมบูรณ์ได้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี การเงินจะมีความมั่นคงสูง และคนลัคนาราศีมังกรจะมีทักษะในการพลิกแพลง หรือมีการใช้กลยุทธ์ต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ให้มีความมั่นคงที่มากขึ้น อย่างไรก็ตามให้ท่านหลีกเลี่ยงการหารายได้ที่ไม่ตรงไปตรงมา หรืออะไรที่ผิดกฎหมาย เพราะอาจจะทำให้ท่านเดือดร้อนอย่างหนักได้นะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มิถุนายนจะไม่ค่อยดีมากนัก ความสัมพันธ์กับคนในบ้านคนในครอบครัวจะไม่ค่อยแข็งแรง ระวังจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนในบ้านคนในครอบครัวได้ง่าย ส่วนช่วงของวันที่ 6 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน จะต้องระวังคนในบ้านคนในครอบครัวนั้นเจ็บป่วย หรือมีเหตุที่ทำให้ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตากัน เช่น มีการเดินทางไกลเป็นต้น และจะต้องระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านภายในครอบครัวชำรุดเสียหาย ต้องมีการซื้อเปลี่ยนใหม่อีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดือนนี้ถือว่าจะมีเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาทำให้กระทบเรื่องของความสัมพันธ์ไม่มากก็น้อยนะครับช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มิถุนายน คนรักคู่ครองอาจจะให้โชคแก่ท่านได้ แต่ก็จะต้องระวังคนรักใจร้อน แล้วก็ขัดแย้งกับท่านได้ง่ายนะครับ ส่วนช่วงของวันที่ 23 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน เรื่องของความรักจะออกแนวดีๆร้ายๆ ไม่คงที่บางทีก็ขัดแย้งกัน บางทีก็เข้าใจกันดี และจะต้องระวังคนรักคู่ครองเจ็บป่วยได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ สำหรับคนโสดเดือนนี้มีโอกาสเจอคนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเข้ามา เป็นต้นว่าเป็นคนต่างชาติคนต่างถิ่น หรือเป็นคนที่ทำอาชีพแปลกๆที่ไม่ใช่สำหรับคนทั่วๆไป และอาจจะได้พบเจอกันอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้ ช่วงที่พอจะรับคนใหม่ๆเข้ามาได้ ก็จะเป็นช่วงของวันที่ 1 วันที่ 16 ถึงวันที่ 18 วันที่ 21 ถึงวันที่ 24 และวันที่ 27 ถึงวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนปี 2568 นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ และท่านสามารถที่จะกด subscribe ติดตามช่อง YouTube Channel ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับ วันนี้ผมหมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ